สวัสดีครับเฮียซง
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับบิ๊กสระแก้วแล้วก็เฮียซง
ครับ
นะครับนะโอ้โหต้องถามก่อนว่าตอนนี้เฮียอายุเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบห้ากุมภาพันธ์นี้เจ็ดสิบหกครับ
แล้วผมขอแรงบันดาลใจให้กับ อ่า เอฟ ซี หรือว่าคนที่กำลังอยากจะทำคอนเทนต์อะไรหน่อยว่าอายุเนี่ยมันเกี่ยวไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ใช่อุปสรรคเลยตอนนี้มันขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยที่เราอยากจะทำมากกว่านะครับ
ครับ
ลูกชายเนี่ยเขาปั้นผมเขาบอกจะให้ผมเป็นตัวอย่างเพื่อให้เด็กที่เป็นเซลล์อายุ
ครับ
สามสี่สิบ ต้องหัดทำเขาจะพูดเสมอพ่อกูเจ็ดสิบกว่ายังทำแล้วมึงอายุเท่าไหร่ทำไมมึงไม่ทำกัน
ครับ
เด็กๆในโชว์รูมต้องทำหมดทุกคน
ครับ
เขาก็เลยเป็นแบบอย่างให้เขานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอายุไม่ผมคิดว่าไม่ใช่อุปสรรคใจใจต่างหาก
ล่า ล่าสุดก็ไปเห็นเฮีย ผมก็ไม่คิดนะว่าผมคิดว่าเฮียไปทำคอนเทนต์แบบว่าขายรถธรรมดา ล่าสุดเห็นไปทำคลิปเต้นด้วย
อ๋อคลิปเต้น
ที่ส่งมอบรถกี่คันนะเฮีย
อ๋อไอ้นั้นร้อยร้อยร้อยคันก็มีสี่สิบกว่าคันก็มีแล้วแต่ล็อตล็อตที่ลูกค้ามาสั่งซื้อครับ
เมื่อกี้ได้คุยลูกชายนิดนึงลูกชายบอกว่าลูกค้า request ถ้าเกิดเฮียไม่เต้นผมไม่ซื้อ
ใช่ครับอันนี้เขาจะบอกเลยถ้าไม่เต้นไม่ซื้อก็เลยต้องเต้นเอาใจซะหน่อยฮะ
<laughs> แล้วสี่สิบสี่สิบสี่สิบกว่าคันนี่เต้นไปกี่เพลงครับเฮีย
เพลงเดียวครับส่วนใหญ่เขาจะให้ผมเต้นในเพลงตกปลาฮะ
<laughs> อ๋อเอาผมเห็นอยู่ที่ท่าอย่างเงี้ยเฮีย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนะฮะความจริงคุณก็เต้นได้นะ
อืม <laughs>
คุณไม่น่าจะมาเป็น TikTok คุณน่าจะเป็นอยู่ช่องสามหรือช่องวันนะฮะ
โอ้ครับเฮียโอ
พระเอกหนังแท้ๆเลยเนี่ย
้ยเฮียกราบงามๆครับเฮียครับผม
จริงๆไม่
<laughs>
ไม่ใช่ เก่งนะเขาหน้าตาก็ดีหุ่นก็ดีน่าจะเป็นพระเอกหนังแล้วฮะ
ครับ อืมครับไว้เดี๋ยวมีโอกาสไปอยุธยา
เชิญครับยินดีครับ
ขออนุญาตไปแวะหาเฮีย
ได้ครับต้องตั้งยินดีต้อนรับเลยนะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดมาสระแก้ว อย่าลืมมาแวะหาผม
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะขอ contact เบอร์ไว้กับลูกชายนะครับเฮีย
เจอเลยตามสบายครับ
มีมีโอกาสได้ไปสระแก้วบ้างไหมครับ
ถามว่าเส้นทางนั้นคงคงจะน้อยนะครับนะไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ฮะ
ครับ งั้นเดี๋ยวอาจจะเชิญแบบตั้งใจมาเลยแล้วกันเนาะ
ครับได้ครับ
เนาะเผื่อมีงานบุญงานอะไรเดี๋ยวผมชวนเฮีย
ได้ครับได้ครับแล้วผ่านมาอยุธยานะครับก็แวะเชิญที่โชว์รูมนะครับ
เนาะโอเค ได้ครับเฮีย
อยุธยามีเสน่ห์นะครับ
ครับผม
วัดวาอารามสวยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอาหารการกินเพียบ
ครับ ครับ
กุ้งแม่น้ำเคยได้ยินใช่ไหมปลาแม่น้ำพวกนี้เยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดซื้อรถต้องซื้อที่ไหนครับเฮีย
ซื้อที่เฮียซงสิครับซอแสงมงคลเท่านั้นนะครับ
อ่า นะครับ อย่าลืมไปติดตามเฮียซงด้วยนะครับนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี เฮียซงมาติดตามผมด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับขอบคุณเฮียซงมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ